คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวยสี่ห้าหกนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะที่นำมาแบ่งปันกันนะคะ สูตรของงวดประจำวันที่สองอ่ะวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่สำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรสองตัวบนสองตัวล่างแต่เป็นชุดใหญ่นะคะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย เดี๋ยวขออนุญาตเขียนคำว่าสูตรไว้ก่อนนะคะช่องของเราเป็นช่องของการแบ่งปันสูตรนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้เป็นสูตรสองตัว ชุดใหญ่ ชุดใหญ่เนื่องจากว่าใหญ่จริงๆนะคะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างเราเอาไปตัดก่อนสองพฤษภาคมหกแปดนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มการคำนวณในงวดนี้กันแต่แอดมินจะทำสูตรที่เป็น ตัวอย่างก่อนนะคะก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมสูตรก็ขอฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้มินด้วยนะท่านผู้ชมนะ เวลาเรากดกระดิ่งแล้วก็มีสูตรใหม่ๆเข้ามานะคะ YouTube ก็จะเด้งเข้ามือถือของท่านทันทีเลยนะคะ ก็จะได้รับชมก่อนใครนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรของ สองตัว ต้องกลับด้วยนะท่านผู้ชมนะใหญ่ไม่ใหญ่ก็ต้องดูก่อนนะคะว่ากลับด้วยเนี่ยจะเหลือกี่เลขนะคะแล้วก็ไปตัดกับสูตรอื่นๆนะคะเช่นสูตรดับหรือว่าสูตรเด่นก็ได้สูตรดับเนี่ย ตัวไหนที่เหมือนเลขดับตัดทิ้งไปได้เลย ตัวไหนที่เหมือนเลขเด่นเก็บเอาไว้นะคะ ประมาณนี้นะ สูตรสองตัวชุดใหญ่นะคะ อันนี้ไม่ได้แยกให้ ใครชอบแบบแยกบอกได้นะคะ ทีนี้สูตรนี้จะมีเลขคงที่อยู่นะจ๊ะสำหรับเลขคงที่ของเราจะมีอยู่ห้าเลขด้วยกันค่ะท่านผู้ชม มีบวกสามตัวแรก ต่อไปบวกสอง บวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะอันนี้เขียนเสร็จแล้วเลขคงที่นะคะ เราจะมาจดสูตรไปพร้อมกันและทำสูตรไปพร้อมกันใครชอบสูตรนี้จดเลยนะจ๊ะ ง่ายๆ ให้นำหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาเป็นตัวตั้งบนออกหก แปด เจ็ดล่างสาม หกเมนจะทำสูตรนี้เป็นตัวอย่างก่อน ให้นำหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยบน นำผลลัพธ์ที่ได้ไปเป็นเลขเด่นตัวแรกได้เลยและนำเลขเด่นตัวแรกไปบวกกับเลขคงที่ คือบวกสามบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งตามลำดับ มาทำกันเลยนะคะนำหกมาตั้งก่อนเลยค่ะ แล้วก็บวกกับเลขแปด บวกกับแปด แล้วก็บวกกับ เลขเจ็ดนะคะ หกบวกแปดบวกแปดบวกเจ็ดนะคะแปดแปดเป็นสิบหก หกกับเจ็ดรวมกันเป็นสิบสาม สิบหกกับสิบสามเป็นยี่สิบเก้า สรุปตัวแรกของเราก็คือเลขเก้านั่นเองนะคะเดี๋ยวเราตีกรอบเลขเก้าเอาไว้ก่อนจ้ะท่านผู้ชม ตัวนี้คือตัวแรกค่ะ มาต่อกันที่นำเก้าที่ได้นะจ๊ะไปบวกกับเลขสามค่ะ เก้าบวกสามสิบสองตีกรอบเลขสองเฉพาะเลขสองนะจ๊ะ เลขหนึ่งเราไม่เอานะคะเราจะตัดเลขหนึ่งทิ้งไป ต่อไปนำสองบวกสอง เป็นเลขสี่ เราก็จะตีกรอบเลขสี่เอาไว้จ้ะท่านผู้ชมสำหรับเลขสี่นำมาบวกกับหนึ่งต่อ สี่กับหนึ่งนะคะ เท่ากับเลขห้า ให้ตีกรอบเลขห้าเอาไว้ก่อน แล้วก็นำห้าที่ได้บวกหนึ่งต่อ ห้ากับหนึ่งรวมกันเป็นเลขหก ตีกรอบเลขหกนะจ๊ะ แล้วก็หกไปบวกกับเลขหนึ่งนะคะ หกกับหนึ่งรวมกันเป็นเจ็ดตีกรอบเลขเจ็ดนะจ๊ะ ก็ได้เลขออกมาแล้วสำหรับสูตรสองตัวชุดใหญ่ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะนำเลขเด่นที่ได้ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นนี้นะคะมาจับคู่กัน เริ่มตั้งแต่ เลขเก้ากับสอง นี่มินเปลี่ยนปากกาดีกว่าเนาะเราจะได้แยกออกมานะคะ เก้ากับสอง ต่อไปเก้ากับสี่ ต่อด้วยเก้ากับห้าตัวนี้นะคะ มาต่อกันที่เลขเก้ากับ เลข หก และเก้ากับเลขเจ็ดค่ะ มาต่อกับเลขเลขสองค่ะสองสี่นะคะ สองห้าค่ะ สองหกสองหกตัวนี้นะคะ สองเจ็ดค่ะ สอง หมดแล้วนะคะต่อไปเป็นสี่ สี่กับห้านะคะ หายตัวหนึ่งหายไปตัวหนึ่งท่านผู้ชม สองสอง เลขเบิ้ลไม่ใช่อ๋อไม่ได้หายนะคะเดี๋ยวเราจะบอกเลขเบิ้ลอีกทีหนึ่งอ่ะสี่กับห้าค่ะ สี่กับหกค่ะ สี่กับเจ็ดค่ะ มาต่อกันที่เลขห้าค่ะห้ากับหกนะคะ ห้ากับเจ็ด และ ตัวสุดท้ายก็คือหกกับเจ็ดนะคะเราจะเขียนตรงนี้เลย อันนี้เราได้เลขออกมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใครชอบเบิ้ล นะคะเลขเบิ้ลเรามีนะคะเราจะเอาเลขเด่นทั้งหมด ไปเป็นเลขเบิ้ลนะคะก็คือ เก้าเก้า สองสอง สี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสองสองสี่สี่ห้าห้าหกเจ็ดเจ็ด ถ้าไม่ชอบเลขเบิ้ลสามารถตัดได้ และเลขที่เราจับคู่ก็คือเลขทั้งหมดนี้ สูตรสองตัวชุดใหญ่อันนี้กลับด้วย เก้าสองสองเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า สองสี่สี่สอง สองห้าห้าสองค่ะ สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสองสองอ่าต่อไปเป็นเลขสี่ สี่ห้าห้าสี่ สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะแล้วก็ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ด หกหกเจ็ด ตามนี้เลยนะคะอย่าลืมกลับด้วยและในสูตรนี้ไม่ได้แยกบนไม่ได้แยกล่างอีกแล้วอีกเช่นเคยนะคะใครแชร์ใครชอบแบบแยก อยากได้บนอย่างเดียวล่างอย่างเดียว สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ต่อไปไปดู ผลกันนะคะว่าเลขของเราออกหรือเปล่า สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบนออกสองสองเจ็ดล่างแปดห้านะคะ ไปดูผลกันค่ะ ก็ตามสูตรของเรานะคะมีหรือเปล่า บนสองเจ็ดนะจ๊ะ มา ตัวนี้นะคะที่มานะคะก็คือสองเจ็ดเนี่ยมาบน และล่างออกแปดห้าไม่มีนะคะสรุปแล้วก็คือมาบนอย่างเดียวแล้วก็บนหรือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งของเราสองสองเจ็ดนั่นเองนะคะนำไปพิจารณากันก่อนได้สำหรับสูตรนี้นะคะสองตัวชุดใหญ่อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะผู้ชมใครชอบสูตรอะไรไปดูสูตรนั้นถ้าใครไม่ชอบสูตรนี้นะคะคิดว่าเลขมันเยอะเกินไปก็ไปดูสูตรเด่นได้นะคะสองตัวตรงๆก็ลงให้เรียบร้อยแล้วจ้ะอันนั้นแยกเลยนะคะแยกบนอย่างเดียวแยกล่างอย่างเดียวให้นะคะ ขออนุญาตย่อส่วนนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะมาทำเลขกันสองพฤษภาคมหกแปดสูตรสองตัวบนล่างชุดใหญ่นะคะชุดใหญ่เลยนี่ค่ะถ้าพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันเลยขยับขึ้นมาด้านบนค่ะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้จดสูตรนะคะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันแล้วก็จดไปพร้อมกันได้นะคะแอดมินจะย้อนไปหนึ่งงวดนะจ๊ะงวดที่ออกแล้วมาเป็นตัวตั้งสำหรับงวดที่ออกแล้วก็คือย้อนไปหนึ่งงวดสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบนออกสองสองเจ็ด ล่างแปดห้านะคะตามสูตรแล้วจดทันจดได้เลยนะคะให้นำหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนนะคะสำหรับหลักร้อยของเราจะเป็นเลขสองตัวนี้นะจ๊ะแล้วก็สิบบนสองครั้งก็คือสองและสองหน่วยบนหนึ่งครั้งคือเลขเจ็ดค่ะ สองมาตั้งบวกกับสิบบนคือสอง บวกสองนะคะ และบวกกับหลักหน่วยบนคือเลขเจ็ดค่ะ สองบวกสองบวกสองนะคะเท่ากับเลขหกนะคะบวกกับเจ็ดนะคะเท่ากับเลขสิบสาม เอาเฉพาะเลขสามแค่ตัวเดียวเท่านั้นและเลขสามตัวนี้แหละที่เป็นตัวเด่นตัวแรกของเรานะจ๊ะ ตีกรอบเอาไว้ก่อนได้เลย ต่อไปนำสามที่ได้บวกสามนะจ๊ะสามสามเป็นหก ให้ตีกรอบเลขหกเอาไว้ค่ะ ต่อด้วยนำหกที่ได้นะคะบวกกับสอง หกอ่ะปากกาสีคนละสีกันนะคะหกกับสองรวมกันเท่าไหร่เอ่ยแปดนะคะ จะมีเลขแปดไหมนะไม่รู้ในข่าวเราก็ติดตามกันได้ก่อนนะคะไม่รู้มาหรือเปล่า อ่ะ ตามสูตรเราก็จะได้เลขแปดด้วยนะคะแล้วก็แปดไปบวกหนึ่ง แปดกับหนึ่งเป็นเก้าตามสูตรก็จะมีเลขเก้าด้วยนะจ๊ะ ไม่รู้มาหรือเปล่านะตีกรอบเอาไว้ก่อน ก็เอาเก้าไปบวกกับหนึ่งนะจ๊ะ เก้ากับหนึ่งรวมกันค่ะ เอาเฉพาะเลขศูนย์เท่านั้น ศูนย์บวกหนึ่ง มีหนึ่งด้วย เลขของเราได้ออกมาแล้วสาม หก แปด เก้า ศูนย์และเลขหนึ่ง ทีนี้เราจะเอาเลขทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นเนี่ยมาจับคู่กันนะผู้ชม การจับคู่เลขนะคะแบบง่ายมากๆเราจะนำเลขสามจับคู่หก สาม หก จับคู่แปด สาม แปดจับคู่กับเลขเก้าเป็นสาม เก้า สามจับคู่กับศูนย์ สามกับหนึ่ง ต่อไปหกกับแปด หกกับเก้า หกกับศูนย์ หกกับหนึ่งนะคะแปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์และเก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งค่ะตามลำดับเลยนะคะสำหรับสูตรเหล่านี้นะคะเราจะนำมาจับคู่กันด้านล่างค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเหลือเลขอะไรบ้างอาจมีเลขอะไรบ้างดีกว่านะคะมีเลขอะไรบ้างที่เป็นบนที่เป็นล่างที่เราคาดว่าเป็นแนวทางนะคะมาดูกัน สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะสูตรสองตัวบนสองตัวล่างชุดใหญ่ ดังนี้ค่ะ สามกับหกขออนุญาต ดึงกระดาษนิดนึง ต่อไป สามกับแปด สามกับเลขเก้าค่ะ สามกับเลขศูนย์ค่ะ และสามกับเลขหนึ่งค่ะ มาต่อกันที่ เลขหกกันบ้างนะคะก็จะเป็น หก แปดตัวแรกจ้ะ ต่อไปเป็นหกกับเก้านะคะ มาต่อกันที่หกกับเลขศูนย์ค่ะ และ เลขหกกับ เลขหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะตัว ถัดไปเป็นแปดนะคะแล้วก็แปดมาจับคู่กับเลขเก้าค่ะ ขออนุญาตย่อส่วนนิดนึงนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ขยับไปนิดหนึ่งแปดกับเก้าค่ะ มาต่อกันที่เลขแปดกับเลขศูนย์นะจ๊ะ และตัวต่อไปคือเลขแปดกับเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะตัวถัดไปจะเป็นเลขเก้าจ้ะท่านผู้ชมเราเอาเก้ามาจับคู่กับเลขศูนย์ก่อนนะคะ มาต่อกันเลขที่มาต่อกันที่เลขเก้ากับเลขหนึ่งค่ะ และตัวสุดท้ายของเราประจำงวดนี้นะคะคือเลขศูนย์กับหนึ่งค่ะ เราก็จะได้เลขออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับสูตรของเราของวันที่หนึ่งพฤษภาคมเอาขอขอไปค่ะวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสำหรับวันที่หนึ่งไม่ออกนะคะเพราะว่าเป็นวันแรงงานนะท่านผู้ชมนะเราก็จะเลื่อนไปนะคะเป็นวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองสำหรับสูตรสองตัวบนสองตัวล่างชุดใหญ่นะคะตามนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะก็จะได้เลขดังนี้นะคะอย่าลืมกลับด้วยนะผู้ชมนะเนื่องจากว่าสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่เป็นชุดใหญ่ๆมากๆนะคะสามหกหกสาม สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสาม สามศูนย์ศูนย์สามนะคะต่อไปเป็นสามหนึ่งหนึ่งสามนะคะแล้วก็หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก หกศูนย์ศูนย์หกนะคะต่อไป หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะแปดเก้าเก้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อันนี้ต้องกลับด้วยนะคะแล้วก็เป็นบนเป็นล่างด้วยไม่ได้แยกถ้าผู้ชมท่านไหนที่ชอบแบบแยกบอกให้มินได้ทำได้ลงให้ทันทีหรือถ้าเกิดว่า ทันนะคะลงได้ทันทีเลยนะคะแต่ถ้าไม่ทันขออนุญาตยกยอดเป็นงวดหน้าก็แล้วกันนะคะสำหรับสูตรที่เรานำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะอาจจะมีเข้าบ้างอาจมีหลุดบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเอาเป็นแนวทางก็พอนะคะใครที่มีเลขในใจแล้วก็เอาเลขที่ในใจก็ได้นะคะหรือว่ามาเป็นแนวทางมาเทียบกันดูก็ได้นะคะหรือว่านำสูตรนี้ลองไปตัดดูตัดกับสูตรเด่นตัดกับสูตรดับก็ได้แล้วแต่เลยนะคะใครชอบสูตรอะไรไปดูสูตรนั้นนะท่านผู้ชมนะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะถ้าท่านชอบการคำนวณของเราแบบนี้ชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันชอบสูตรไหนสูตรอะไรบอกกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนเลยอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองดีด้วยนะคะช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะก็ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ